งบ 20 ล้าน กลายเป็นตลาดร้าง ไม่มีคนแวะ ร้านค้าหมดรายได้ หลังถูกย้ายเข้ามา วันที่ 26 ตุลาคม 63 นางอุไรวรรณ รุ่งกิจ อายุ 52 ปี ชาวบ้าน ตำบลอ่าวน้อย อำเภอเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ แม่ค้าตลาดทุ่งกระต่ายขัง เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า ปัจจุบันตนและพ่อค้าแม่ค้ารายอื่นๆ เดือดร้อนหนัก ขายของไม่ได้ และไม่มีคนแวะเข้ามาซื้อของ ทำให้พ่อค้าแม่ค้าหลายรายอยู่ไม่ได้ ต้องเลิกราปิดกิจการไป เนื่องจากสู้ภาระค่าใช้จ่ายไม่ไหว เพราะรายได้ไม่ดีเหมือนเมื่อก่อน ที่เคยขายอยู่ริมถนนเพชรเกษม แต่ถูกจัดระเบียบให้เข้ามาขายในตลาดแห่งนี้แทน ซึ่งอยู่ลึกห่างจากถนนเพชรเกษมประมาณ 20-50 เมตร หลังจากที่มีการก่อสร้างตลาดแห่งนี้เสร็จ ทราบว่าหน่วยงานภาครัฐใช้งบประมาณ 20 ล้านบาท ในการก่อสร้างตลาดทุ่งกระต่ายขัง ริมถนนเพชรเกษมขาล่องไป 14 จังหวัดภาคใต้ บริเวณเชิงเขาพื้นที่หมู่ 3 ใกล้อบต.อ่าวน้อย ก่อนถึงตัวเมืองประจวบเพียง 10 กิโลเมตร ตั้งแต่เดือนกันยายน พ.ศ. 2558 ซึ่งปัจจุบันกลายเป็นตลาดร้าง เนื่องจากไม่มีนักท่องเที่ยวให้ความสนใจ แวะซื้อสินค้าในตลาด อาจเป็นเพราะตัวตลาดอยู่ฝั่งขาล่องใต้ ห่างถนนเพชรเกษม และเป็นช่วงที่รถวิ่งลงเนินเขาพอดี จึงทำให้ผู้สัญจรและนักท่องเที่ยวมองไม่เห็น แต่เดิมตนและลูกสาวเคยขายอยู่ริมถนนเพชรเกษมฝั่งขาขึ้น กทม.ต่อมาได้ถูกย้ายเข้ามาขายสินค้าในตลาด ตั้งแต่เริ่มเปิดให้บริการใหม่ๆ ในช่วงแรกๆ ยอมรับว่าพอขายสินค้าได้บ้าง แต่ปัจจุบันไม่ค่อยมีคนแวะ และแม่ค้าก็สู้ไม่ไหว จึงเลิกขายย้ายไปอยู่ด้านนอกเกือบทั้งหมดขณะนี้ไม่มีลูกค้าเข้ามาซื้อสินค้านานเป็นปี มีเจ้าหน้าที่เข้ามาถามไถ่แล้วก็ไป ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่ส่วนตัวมีความจำเป็นต้องพักอาศัยอยู่ในร้าน เพราะปัจจุบันไม่มีรายได้ หากไม่นอนเฝ้า สิ่งของเครื่องใช้ก็สูญหาย ยอมรับว่าการเปิดตลาดโดยไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาซื้อและแวะพักรถ คงไม่มีใครอดทนเปิดร้านค้าโดยไม่มีอนาคตมีรายงานว่าก่อนหน้านี้การใช้งบประมาณทำโครงการ มีวัตถุประสงค์ต้องการย้ายกลุ่มผู้ประกอบการร้านค้า ขายผลผลิตการเกษตร ของฝาก ริมถนนเพชรเกษมทั้งฝั่งขาเข้า กทม.และขาล่องใต้ในพื้นที่ ตำบลอ่าวน้อยไปขายรวมในจุดเดียว เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย แต่ไม่ได้ประเมินแผนการตลาดในอนาคต การมีส่วนร่วมของชุมชน เนื่องจากการขายสินค้าเกษตร ของฝากจะได้รับความนิยมในฝั่งขาเข้ากทม.
ประกอบกับทำเลที่ตั้งของตลาดไม่เหมาะสมกับการจอดรถทุกประเภท เนื่องจากเป็นทางลงเนินเขาด้านนายสุพจน์เสริมทรัพย์ หัวหน้าหมวดทางหลวงประจวบคีรีขันธ์ กล่าวว่าเดิมตลาดดังกล่าวไม่มีถนนเชื่อมกับถนนเพชรเกษม จังหวัดจึงมอบหมายให้แขวงออกแบบ และจังหวัดได้มอบงบมากกว่า 1 ล้านบาท จ้างผู้รับเหมาก่อสร้างถนน แต่สร้างเสร็จเพียง 1 ปี พบว่าถนนบางส่วนชำรุดแล้ว นอกจากนั้นปัญหาตลาดร้างหลายปี ทำให้กรมทางหลวงต้องการขอที่ดิน 50 ไร่กลับคืน เพื่อนำไปพัฒนาด้านอื่น แต่จังหวัดยังไม่มีคำตอบ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ